โอ้ วันนี้
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมัน
ไปไหนอ้วน
จะแม่นมันลำบาก
ไปเก็บของเก่า
เป็นคนต้อง
เออใครเออเจ้าขาว
ต่างๆตกละบาง
โอ้
เป็นแพ้ว
ไหวไหมอ่ะ
หาแซวเล่นสาวนำหมู่
อ้วน
อยากมีคู่นำ
โอ้ยไปบ่ได้บ่เป็นยังคือไปบ่ได้ หึ รองเท้าขาด โอ้ยรองเท้าขาดเว้ย ไปเราก็จะไปดูเขาไปเก็บของเก่ามาเขาได้เยอะหรือเปล่า โอ้ ได้เยอะไหมอ่ะ โอ้นี่นอนหลับสบายเลย ไปเก็บมาจากไหนอ่ะ อ้วน ขาว <laughs> เหมือนตากับยายเลยนะ โอ้โอ้รองเท้าขาดคุ้มไหมนี่ รองเท้าขาดเลยอ้วน เนาะ รองเท้าขาดโอ้เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เด้อ ไม่งั้นก็ไปเก็บเอาเผื่อมันมีรองเท้าที่ดีๆก็หามาใส่เอานะคุ้มค่าอยู่หรอก เนี่ยนางสาวขาว เป็นยังไง ไปทำงานเสริม นะร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเรามันจน นะขาวนะ โอเคไหมอาจจะเซ็งหน่อยนะอ้วนเซ็งหน่อย แต่ว่ามันได้ตังค์ได้นี่ไหนดูดิ โหนี่ไม่ทำอะไรเลยนี่ โอ้ขวดพลาสติกล้วนๆโอ้ ไปเก็บมาจากไหนน้อ หึ โอ้ โอ้อะไรนี่ พกเบียร์ <laughs> พกเบียร์ด้วย บ้าก็วันนี้นะก็มีงานเสริมให้เด็กๆนะไปหาเก็บ ของเก่านะหรือว่าเก็บขยะนั่นเองนะขวดพลาสติก มันเป็นอะไรที่เราทำเงินได้สบายเข้าใจไหม เข้าใจไหมขาวอุ้ย ไม่เข้าใจ <laughs> เราว่าเซ็งแล้ว โอเคได้เท่านี้ก็เดี๋ยวเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อขนมไข่คิดเยี่ยม นะ อย่าไปซื้อเบียร์นะนี่นี่นี่พกเบียร์นี่นี่นี่ พกเบียร์กินเบียร์นี่เอ๊ะไม่ได้นะ เมาไหมเนี่ยเมาไหมเรา โอเคอาชีพเสริมของเจ้าอ้วนแล้วก็ขาวนะก็เป็น อาชีพสุจริตนี่ ส่วนนี่ อะไรนี่ นี่ได้ของเก่าโอ้ไปเก็บขวดได้เท่านี้ เออ ได้เท่านี้บอกไปบดมือนั่น อ้วน ได้เท่านี้บอก เฮ้ยแดงน้อย เขาปิดสถานการณ์แล้วเขาจบแล้วเฮ้ย ไม่มีใครทำคลิปแล้วลุกโอ้ย ไม่แพ้เอาลงบ่โอ้ยกับมีคนเอาลงเนาะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปเล่นกับอ้วนไปนู่น ไปเล่นกับเพื่อนด้วย
I need you right now. Yeah, I need you right now.